เป็นประเด็นเฉย ชาวเน็ตสงสัยทำไมเบลล่าไม่ไปงานแต่งงานของเจมส์จิและโฟม สงสัยเรื่องไม่เป็นเรื่องอีกแล้วจ้า ชาวเน็ตรายหนึ่งได้ไปคอมเมนต์ถามใต้คลิปม่วนซื่นโฮแซวงานฉลองวิวาห์ของคู่รักเจมส์จิและโฟม ว่าทำไมเบลล่าไม่ไปงานของเจมส์จิหลังเห็นเพื่อนพี่น้องในวงการไปร่วมแสดงความยินดีเพียบ ซึ่งงานนี้มีแค่ความเงียบเป็นคำตอบ เพราะก็คงไม่มีใครสามารถทราบเหตุผลได้ นอกจากเจ้าตัว และเมื่อย้อนกลับไปดูบทสัมภาษณ์เก่าๆของเบลล่าเกี่ยวกับประเด็นนี้ เจ้าตัวเคยพูดไว้อยู่เช่นกันว่า อาจจะไม่ได้ไปร่วมแสดงความยินดีในงาน เพราะว่าเคลียร์คิวไม่ได้นั่นเอง และอีกสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นคำตอบในประเด็นนี้ได้เช่นกันก็คือ ในวันวิวาห์ของเจมส์จิซึ่งตรงกับวันเด็กแห่งชาตินั้น สาวเบลล่าก็อัปเดตอินสตาแกรมขณะใช้เวลาอยู่กับคุณแม่ พาไปเยี่ยมน้องหมูเด้งกัน โดยเบลล่าบอกว่าวันเด็กปีนี้เด็กหญิงลานี พาเด็กหญิงนี เด็กหญิงอ้วน และเด็กชายตี ไปดูหมูเด้งค่ะท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆ ที่เข้ามาชมความน่ารักอบอุ่นของเบลล่าและคุณแม่มากมาย ก็นะคนเราก็มีภารกิจมากมาย วันนั้นอาจจะยุ่งพอดี หรือมีวันว่างๆ แค่วันเดียวก็อยากใช้เวลากับครอบครัวมากกว่า ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ และความจริง เขาอาจจะแสดงความยินดีกันไปเรียบร้อย ดังไม่ออกสื่อแล้วไงเธอ